I got my head out the sunroof.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันแบบสดใสเลยทีเดียวนะคะ ต้องสดใสแน่นอน เพราะวันนี้เราจะพาไปชมห้องแห่งความลับค่ะ ถือว่ามันเป็นห้องแห่งความลับของโรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชันของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ห้องนั้นก็คือห้องผ่าตัดใหญ่ค่ะ เอาจริงๆอ่ะวันนี้ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าโดยปกติธรรมดาเนี่ยถ้าเราบุคคลทั่วไปนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าห้องนี้ได้แน่ๆ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายในเนี่ยอุปกรณ์ครบเซตขนาดไหนตามมาเลยค่ะ โอเคก่อนอื่นที่จะเข้าไปในห้องผ่าตัดใหญ่ก็จะต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อย ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เอาละค่ะ อย่าตกใจนะ นี่ก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญเนอะเราต้องแปลงโฉมกันก่อนเลย ตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะตรงนี้นะคะ เป็นโซนใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เลย แยกออกจากที่อื่นเลยนะคะ ก็คือห้องผ่าตัดใหญ่ เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ โรงพยาบาลทุกคนเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนความปลอดภัยต้องเป็นอันดับหนึ่ง ห้องสะอาดมากเลยค่ะทุกคน ผนังกับพื้นเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าสถิตนะคะ สังเกตได้เลยนะ ไม่มีขอบขึ้นมาเลย ไม่มีซอกต่างๆด้วย ทำให้ห้องสะอาดปลอดเชื้อโรค 100% ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของกรองอากาศนะคะ ระบบกรองอากาศ 0.3 ไมครอนของเราปลอดภัยแน่นอนค่ะ ช่วยกรองอากาศนะคะ อากาศภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาข้างในได้นะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน ISO ด้วยนะคะ สงสัยมากเลยนะคะ ตอนแรกอะว่าไอ้ช่องเนี้ยมันมีเอาไว้ทำอะไร ก็คือห้องเนี้ยค่ะ ถ้ามองผ่านออกไปเนี่ยจะเห็นห้องผ่าตัดเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเวลาหมอผ่าตัด2เคสพร้อมกันนะคะ ช่องนี้เนี่ยมีไว้เพื่อให้หมอเขาสื่อสารกันค่ะ ช่วยคุยกันว่าช่วยมาตรงนี้หน่อยจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะคะ ถือว่าใช้ตรงเนี้ยค่ะ โทรจิตผ่านช่องนี้ได้เลย พูดถึงเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะคะ บอกเลยว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยสิ่งที่มาอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ยาสลบของเรานะคะจะเป็นแบบดมยาค่ะ ซึ่งปลอดภัยกว่ายาสลบแบบฉีดมากทำให้สัตว์ที่ผ่าตัดไม่กี่ชั่วโมงก็ฟื้นแล้วนะคะ แถมไม่ทำให้มึนเป็นวันๆด้วย ใครที่จำภาพว่าดมยาสลบแล้วจะต้องมึนเดินเซไปเป็นวันๆเนี่ยลืมภาพนั้นไปได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราใช้แบบเดียวกันกับของคนเลยนะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนเควินได้ด้วย ปรับระดับต่างๆได้ ช่วยให้ไม่มีเงาเวลาผ่าตัด ทำให้มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเวลาผ่าเนี่ยนะคะ จะไม่เกิดความผิดพลาดแน่นอนค่ะ ความปลอดภัยสูงสุดนะคะ เราจะขาดเครื่องนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ เพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดกับสัตว์ตอนที่ทำการผ่าตัดค่ะ เครื่องนี้นะคะบอกทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ ค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด ความดันเอาเป็นว่าอะไรที่สำคัญเนี่ยค่ะ เราบอกหมดเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน หายห่วง บนเตียงผ่าตัดของเรานะคะ จะมีแผ่นทำความอุ่นด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องๆเขาหนาว เพราะว่าเวลาผ่าตัดเนี่ย อุณหภูมิของน้องๆเนี่ยจะลดลง โห ใส่ใจอะไรเบอร์นี้อ่ะ สุดยอด เครื่องใหญ่ๆข้างหลังอันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะ หรือว่าเครื่อง fluoroscopy นะคะ จะเป็นเครื่องที่คุณหมอนะคะ จะเอาไว้ใช้เอ็กซเรย์ตอนผ่าตัดค่ะ ดูว่าการผ่าตัดเนี่ยเรียบร้อยดีไหม โอ้โห ละเอียดมาก สัตว์ทุกตัวที่ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปพักฟื้นอีกห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีคุณหมอคอยดูแลอยู่เรื่อยๆเลย จนกว่าน้องๆจะหายดีจนกลับบ้านได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะห้องผ่าตัดใหญ่ของโรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชันของเรา เครื่องมือเนี่ยครบเซตเลย แล้วความปลอดภัยก็สุดยอดมากๆ รวมถึงทีมแพทย์ของเรานะคะ ใส่ใจอันดับหนึ่งด้วย แพทย์เฉพาะทางก็เยอะมากมายเลยนะคะ ชมนะคะ สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ หลังจากจากกันไปวันนี้นะคะ ก็ต้องฝากเอาไว้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ไหนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ